สวัสดีครับผมกายนครินทร์เลิศนำวงศ์นะครับ ก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็เป็นผู้บริหารบริษัท Innovation Plus จำกัดนะครับ บริษัท Innovation Plus ของเรานะครับ ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ในยุคแรกที่เราก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย เราก็ทำพวก Software Development Mobile Application พวกนี้ จนมาสักปี สองพันสิบสี่ เราก็ทำ Product Digital Signage นะครับ ชื่อว่า NEBULA ก็เป็น Product ที่เอาไว้ในการจัดการพวกวิดีโอโฆษณาต่างๆ ให้ไปขึ้นอยู่บนป้าย ซึ่งลูกค้าหลักๆเนี่ยก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มโรงแรมนะ กลุ่ม retail อย่างในห้างที่เขาใช้ประชาสัมพันธ์สินค้าของเขานะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ใหญ่สุดของเราก็คือกลุ่ม food นะครับ แต่คราวนี้พอทำมาถึงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันก็มีวิกฤตการณ์เรื่องโควิดนะครับ ซึ่งก็กระทบลูกค้าหลักเราทั้งหมดเลยนะครับ เราก็เลยใช้ช่วงเวลานั้นเนี่ยเอาสิ่งที่เรา research นะครับทำเป็น Product ขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งชื่อ Face Connect ซึ่ง Face Connect เนี่ยก็จะเป็น solution ที่เอาไว้ในการจัดการพวกอุปกรณ์เข้าออกอาคารต่างๆ แทนที่จะใช้นิ้ว แทนที่จะใช้บัตรเนี่ยเราก็ใช้ใบหน้าเนี่ยในการเข้าออกอาคาร แล้วก็เริ่มไป Connect กับระบบต่างๆ ภายในอาคารให้มันเป็น Smart Building Smart City มากขึ้นครับสำหรับธุรกิจเรานะครับทั้ง สอง ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวป้ายโฆษณาดิจิทัลนะครับหรือระบบ Face Scan นะครับส่วนใหญ่แล้วเราให้บริการภายในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรก ๆ ที่เรามองหา solution ก็คือจะต้องให้ความเร็วที่สูงนะครับมี latency ที่ต่ำนอกจากนั้นเองเนี่ยมันยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยส่วนบุคคล เนื่องจากข้อมูลที่เป็นใบหน้า หรือแม้แต่จะเป็นวิดีโอก็ตามเนี่ยไม่ควรจะถูกส่งออกไปนอกประเทศนะครับเราเลือกใช้บริการ Cloud X ของ AIS นะครับซึ่งตัวระบบเนี่ยเราเลือกใช้มานานเกือบ สิบ ปีแล้ว เพราะว่ามันตอบปัญหาเรื่องแรกคือมันอยู่ภายในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วในการดาวน์โหลดข้อมูลเนี่ยจะเร็วมาก latency ต่ำนะครับแล้วก็ยังรองรับเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลที่เรา concern ด้วย นอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีอีก challenge หนึ่งนะครับที่เราต้องแก้ปัญหา ก็คือบางสถานที่เนี่ยมันไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือมันไม่พร้อมที่จะให้เดินสายในการเชื่อมโยงมานะครับเราจึงเลือกใช้อีก solution หนึ่งของ AIS ก็คือ ห้าจี Router นะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ เหล่านั้น ปลายทางที่เราอยากไปก็คือการทำเป็น Smart City นะครับซึ่ง solution ที่เป็น Smart City เนี่ยแน่นอนมันต้องมีความรวดเร็วนะครับติดต่ออุปกรณ์ที่หลากหลาย และมีความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังทดสอบแล้วก็พัฒนาร่วมกับ solution ของ AIS อีก สอง อันนะครับอันแรกก็คือ เมก ซึ่งจะทำให้เซิร์ฟเวอร์กับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยลงมาคุยกันได้รวดเร็วขึ้นนะครับตอบสนองเรื่องของ Smart City และอีก solution หนึ่งนะครับก็คือ ห้าจี Private Network ของ AIS นะครับซึ่งการที่ได้ทำ Private Network ของ AIS เนี่ยก็ทำให้ข้อมูลที่ส่งระหว่างกันเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น Innovation Plus นะครับก็มีเป้าหมายที่จะพัฒนา Smart City Solution นะครับโดยการเอานวัตกรรมที่เรามีเนี่ยไปตอบโจทย์ Digital Lifestyle ของคนเมืองที่กำลังเปลี่ยนไปอยู่ณปัจจุบัน โดย AIS ก็เป็น Digital Partner ที่เติบโตมาพร้อมกับเรานะครับให้บริการด้วยความอุ่นใจ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันครับ